สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ 617 ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับสำหรับวิดีโอบล็อกในวันนี้เนี่ยครับก็จะเป็นการออกจาก safe zone ครั้งสำคัญของโตติงต๊อง หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่านี่จะไม่ใช่ครั้งแรก ครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย ชิบหายแล้วขอโทษขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจที่จะโชว์นิ้วกลางคือ ครั้งแรก ครั้งเดียว มันก็จะต้องมีอีกนิ้วหนึ่งซึ่งโชว์ขึ้นมาทั้งคู่ใช่ไหมครับเผอิญว่าสันดานมันได้นะฮะมันก็เลยโชว์นิ้วกลางขออภัยครับขออภัย คือสิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอคุณในวิดีโอบล็อกตอนนี้ รวมถึงตอนหน้าตอนนู้นตอนถัดไปที่ออก public ทุกวันศุกร์หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยหวังว่าจะได้ทำนะครับ ขอชิมลางตอนนี้ก่อน มันจะเป็นการแสดงออกถึงทัศนคติส่วนตัว ความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่มีต่อประเด็นต่างๆ ในสังคมที่ถือว่าเป็น norm ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจารีตประเพณี วิถีประชา สามัญสำนึก มโนธรรม จริยธรรมอะไรประมาณนี้ โดยมีscope ตรงไปยังการทำงานในชีวิตประจำวันครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดจากวิดีโอบล็อกตอนหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับนายจ้างที่ทำโรงงานผลิตเครื่องกระป๋อง แล้วก็ลูกจ้างซึ่งเป็นคน Gen Z หรือ Alpha สึกไวรัลขึ้นมาครับไอ้คลิปนั้นนั่นแหละครับในช่วงปลายปี 2564 หลังจากที่ผมตัดสินใจลงไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ทัศนะต่างๆในวิดีโอบล็อกตอนนั้น ผมพบเลยครับว่าไม่ว่าคนที่เห็นตามหรือเห็นต่าง มันมีเฉดสีที่น่าสนใจ ซึ่งมีความแตกต่างกันในหลายบริบทเกิดขึ้นอย่างมากมายครับ มันทำให้ผมเปิดโลกมากขึ้นไปอีกว่า ไอ้ห่า แม้ว่าเขาจะเห็นตามเราหรือเห็นต่างเรา จะส่งเสริมหรือทำลายล้าง หรือจะเหยียดหรือจะดูหมิ่นหรืออะไร มันยังมีจุดที่มีความเป็น unique เฉพาะตัวเกิดขึ้นตลอดเวลา และเมื่อเราอ่านและตีความมากขึ้นเท่าไหร่ และตัดในส่วนความรู้สึกทิ้งไป คอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยล้วนมีประโยชน์จริง ๆ นะ ย้อนกลับไปครับ ตั้งแต่สมัยที่ผมเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย ตอนนั้นเนี่ยครับผมต้องขอเท้าความก่อนว่าผมเองก็เป็นเด็กเหี้ยพอสมควร ที่บ้านเนี่ยถึงแม้ว่าเงินจะไม่ค่อยมี เขาก็พยายามจ่ายค่าเรียนพิเศษตามสถานกวดวิชามาให้ผม ผมเอาเงินเนี้ยไปสมัครเรียนจริง แต่ตัวผมไม่ค่อยจะเข้าเรียนครับ ตอนนั้นเนี่ยบ้านมีปัญหาทางการเงินประมาณนึง และส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่วัตถุนิยมมากในช่วงนั้น คือผมเรียนมาจากโรงเรียนชายล้วนที่มีเงินอะเอกชนอะประมาณนั้นครับ เราก็อยากได้อยากมีเหมือนคนอื่น และด้วยความที่ว่าที่บ้านผมตอนนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องเงินขัดมือไง ทำยังไงดีอะเราอยากได้ของ เราอยากจะฟุ้งเฟ้อเหมือนเพื่อนในห้อง เราก็อยากจะมีเงินกินข้าวดีๆบ้างอะไรบ้าง ผมเลยตัดสินใจไปสมัครทำงานเป็นเด็กยกของพาร์ทไทม์ครับ ตอนนั้นเนี่ยกูไม่ทันคิดเลยครับว่ากูจะสมัครงานอะไร กูจะไปทำงานอะไร ผมจำได้แค่ว่าในซอยที่บ้านเนี่ยมันเป็นซอยลึกพอสมควรนะครับ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยผมอยู่บ้านที่เป็นโครงการค่อนข้างใหญ่ มันจะมีเพิงซึ่งเป็นเพิงเครื่องไฟก็คือแสงเสียงที่แบบเครื่องไฟอ่ะใช้มือสลับคัทเอาท์เปิดปิดไฟพาอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้เนี่ยฮะ เราก็เดินเข้าไปสมัครงาน เขาก็ให้งานเรามาเป็นเด็กยกของพาร์ทไทม์เขาก็จะบอกเลยว่าคุณต้องมาทำงานเวลานี้คุณยกของเสร็จคุณติดตั้งเสร็จคุณจะไปไหนก็ไปแต่คุณต้องกลับมาอีกแล้วคุณต้องขนของกลับขึ้นรถ10ล้อรถ6ล้อแล้วค่อยกลับบ้านคุณจะกลับมากับเราก็ได้หรือคุณจะแยกกลับก็ได้คือมันก็เป็นบทบาทประมาณนี้ คำถามครับที่น่าสนใจก็คือตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ในบทบาทอะไร ลูกจ้างถูกไหมครับ ต่อไปครับ เมื่อผมทำงานเป็นเด็กยกของพาร์ทไทม์ได้ประมาณหนึ่ง ผมตัดสินใจที่จะย้ายออกจากเจ้านี้ไปอยู่กับอีกเจ้าหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทแล้วก็เป็นอะไรก็ตามซึ่ง high profile กว่าเจ้าแรกผมมองว่าอยู่กับเจ้าแรกเนี่ยถึงแม้ว่าเจ้านายเนี่ยแกโอเคแกเป็นคนซื่อตรงดีแกเป็นคนที่ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ที่สำคัญครับแกเอ็นดูลูกจ้างแกทุกคนแต่ผมต้องการย้ายต้องการขยับขยายเพราะมองว่าให้เราเนี่ยไปยกตู้ลำโพงที่ประกอบเองแล้วก็ของเนี่ยก็ใช่ว่าจะดีบางอย่างก็ไม่ได้ make sense และที่สำคัญก็คือมึงเอาตังมาจ่ายกูได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยมึงรับเงินถูกชิบหายเลยเราก็รู้สึกว่าอยู่แล้วเนี่ยไม่น่าจะรอดก็เลยไปอยู่อีกที่หนึ่ง ไปอยู่ที่นั้นเนี่ยครับ เป็นเด็กยกของไป1เดือน เขาขยับผมขึ้นไปเป็น technician ซึ่งดูแลเด็กยกของซึ่งเป็นพาร์ทไทม์อีกทีนึง ตอนนั้นครับผมอยู่ในบทบาทใดครับ ผมเป็นลูกจ้างแต่เป็นลูกจ้างที่เริ่มมีตำแหน่งเหนือลูกจ้างคนอื่นใช่ไหมครับ ทีนี้ครับ ผมก็วนเวียนไปมากับบริษัทนี้อีกสักประมาณ2ปีเกือบ3ปีมั้งถ้าจำไม่ผิดนานแล้วนะนี่คือเรื่องประมาณเกือบ20ปีที่แล้วเขาก็ขยับผมขึ้นไปครับไปเป็นผู้ช่วย ซาวด์เอนจิเนียร์ แล้วก็ลำดับถัดมาขยับผมขึ้นไปอีกไปเป็น ซาวด์เอนจิเนียร์ คำถามครับตอนนั้นผมอยู่ในลักษณะใด สำหรับบริษัทที่มีลูกจ้างและลูกน้องรวมกันเนี่ยไม่ถึง30ชีวิต ตำแหน่งที่ผมอยู่เนี่ยโดยเฉพาะตำแหน่ง ซาวด์เอนจิเนียร์เนี่ยถึงแม้ว่าความรู้ตอนนั้นผมจะแม่งเท่าหางอึ่งก็ตามถือว่าเป็นลูกจ้างที่มีตำแหน่งสูงในระดับ senior แล้ว ใช่ไหมครับ คุณฟังในจุดตรงนี้เอาไว้แค่นั้นพอครับ หลังจากนั้นครับ ผมตัดสินใจว่าสิ่งที่กูรู้เนี่ยค่อนข้างเยอะละกูรู้จากเจ้าเนี้ยที่เนี่ยมาเยอะละกูออกมาเป็นฟรีแลนซ์ข้างนอกดีกว่า เมื่อผมออกมาเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยแน่นอนว่าหลายคนก็คงจะเคยได้ยินผมเล่าว่าตอนผมเป็นฟรีแลนซ์ผมทำชิบหายเอาไว้เยอะ ตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ในสถานะอะไร นี่แหละครับ บทบาททั้งหมดที่ผมกล่าวมาข้างต้น มันจะมาเป็นตัว critical กับบทบาทของผมในช่วงที่ผมฟรีแลนซ์ครับ ก่อนหน้านั้น กูเป็นลูกจ้างใช่ไหมลูกจ้างต่ำสุด ลูกจ้างมีตำแหน่ง ลูกจ้างในระดับ senior เพราะว่ามีตำแหน่งค่อนข้างสูง ออกมาเป็นฟรีแลนซ์หลายคนจะบอกว่าเป็นเจ้านายตัวเอง ใช่ป่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าถึงแม้ผมจะสามารถเลือกได้ว่ากูจะเริ่มทำงานวันนี้ กูจะทำงานกับใคร แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีงานมารอให้กูเลือกครับ กูต้องโทรศัพท์ไปสมัยนั้นโทรศัพท์ยังเป็นเรื่องใหญ่นะครับ MSN ด้วย กูโทรศัพท์ไปหานายจ้าง โทรศัพท์ไปหาเจ้าอื่นหลายๆเจ้าทั่วประเทศเลยนะครับ แต่ว่าก็เน้นเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวอะแนะนำตัวเองฝากเบอร์โทรศัพท์ ฝากโปรไฟล์ ฝากค่าตัว แล้วก็ต้องมานั่งลุ้นครับว่าเนี่ยวันนี้กูว่างอ่ะวันนี้กูอยากทำงานเนี่ยวันนี้กูช็อตเงินอ่ะ มันมีงานมาให้กูทำไหมอ่ะคำถามคือผมเลือกงานได้ไหม คุณอาจจะบอกว่าเลือกได้ ทุกคนมีทางเลือกใช่ แต่ในเมื่อสถานการณ์มันบีบคั้น กูไม่ได้ popular ขนาดที่จะมีงานมากองตรงหน้า กูก็ต้องถูกเลือกโดยคนอื่นอยู่ดี นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าผมเองก็ยังไปเป็นลูกจ้างเขาอยู่ดี ทีนี้เนี่ยครับ โครงสร้างของฟรีแลนซ์เนี่ยมันแตกต่างจากการจ้างงานปกติทั่วไป ถ้าเกิดว่าเป็นฟรีแลนซ์มันคือ transactional ครั้งเดียวจบ ทีเดียวจบคุยกันเป็น job ๆใช่ไหมครับ มันก็จะมีอีกบทบาทหนึ่งโผล่ขึ้นมาครับ นั่นก็คือบทบาทของผู้ให้บริการกับบทบาทของผู้รับบริการ ดังนั้นตอนที่ผมเป็นฟรีแลนซ์แล้วผมตัดสินใจรับงานของเจ้าไหน นั่นแปลว่าผมเป็นทั้งลูกจ้าง และเป็นทั้งผู้ให้บริการในเวลาเดียวกันลูกจ้างชั่วคราวนะครับ ส่วนฝั่งที่เป็นคนจ้างผมเนี่ยก็เป็นผู้ใช้บริการและนายจ้างชั่วคราวเช่นเดียวกัน ทีนี้ครับ ในช่วงฟรีแลนซ์เนี่ยมันก็ดำเนินอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนนั้นเนี่ยผมไปทำชิปหายไว้ แล้วก็ไปทำงานกับเจ้าอื่นไปช่วยคนนู้นคนนี้อยู่สักพักหนึ่งหายไปจากวงการแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าชิปหายจริงๆนะฮะไม่มีใครยอมจ้างกูเลยนะฮะแล้วก็กลับมาอีกทีเป็นฟรีแลนซ์อีกรอบหนึ่งครับก็อยู่ในสภาพเดิมครับ งานก็มีเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเราเริ่มจับทางได้ แต่ถามว่าเราเลือกงานได้ไหม ถ้าเกิดว่าตอนนั้นสถานการณ์บังคับกูก็เลือกไม่ได้ ดังนั้นบทบาทกูก็ยังอยู่เท่าเดิมครับ แต่พอผมเปิด TTA Sound ตอนนั้นธุรกิจของเรา คำถามครับ ผมอยู่ในบทบาทใด สำหรับหลายคนถ้าเกิดว่ายังไม่ get แล้วยังบอกว่าผมเป็นเจ้านายผมเป็นนายจ้าง ถูกครับถูกส่วนหนึ่งครับคุณต้องแบ่งบทบาทให้ชัดเจน เมื่อผมออกมาเป็นฟรีแลนซ์ ผมเนี่ยมีแค่ตัวผมคนเดียวตัวกูคนเดียวทุกสิ่งทุกอย่างสามารถคิดจากบริบทของตัวกูของกูได้แต่พอมาเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองมันก็จะมีหลายบทบาทหลายบริบทเหมือนกับตอนที่ผมไปเป็นเด็กยกของพาร์ทไทม์ไปเป็น technician พาร์ทไทม์ไปเป็น ซาวด์เอนจิเนียร์พาร์ทไทม์แค่ว่ากลับตาลปัตรเท่านั้นเองครับ flip ครับ upside down ผมยังคงสถานะเป็นนายจ้างเพราะผมต้องมีลูกจ้างใช่ไหมครับแต่ผมก็ต้องคงสถานะเป็นลูกจ้างชั่วคราวกับลูกค้าที่เราตกลงร่วมกันว่าจะทำงานด้วยผมยังอยู่ในสถานภาพของผู้ให้บริการและลูกค้าที่มาใช้บริการก็เป็นผู้ใช้บริการหรือผู้รับบริการอยู่ดี เห็นไหมครับทีนี้ครับ TTA Sound เนี่ยมันก็ดำเนินต่อไปครับ จนกระทั่งถึงช่วงต้นปี 2560 หรือว่า 61 วะ ตอนนั้นเนี่ยครับมีประกาศการเปลี่ยนความถี่ไมโครโฟนไร้สายซึ่งจะเกิดขึ้นในปี 64 โผล่ขึ้นมาแล้วและผมมีโอกาสที่ได้เข้าไปฟังผมก็เลยตัดสินใจยกเลิก TTA Sound ขายของทุกอย่างทิ้งครับทำให้ตัวเองลีนแล้วก็กลับมาเป็นฟรีแลนซ์อีกครั้งหนึ่งสิ่งที่ผมต้องการจะนำเสนอในวิดีโอบล็อกตอนนี้เนี่ยครับมันง่ายมากครับคุณอย่าไปซีเรียสครับว่าบทบาทของคุณในช่วงชีวิตต่างๆเนี่ยมันเป็นอย่างไรผมเคยเห็นหลายคนแล้วครับที่ fixate กับตรงนี้มากผมก็เคยเป็นครับกูทำงานเป็นลูกจ้างชาวบ้านมาตั้งนานละกูออกมาเป็นฟรีแลนซ์ดีกว่ากูจะได้เป็นเจ้านายตัวเองสักทีกูจะได้ไม่ต้องไปขึ้นอยู่กับใครอะไรประมาณนี้หรือว่าหลังจากที่เป็นฟรีแลนซ์แล้วเนี่ยโหแม่งเอ้ยสเกลมันเล็กเหลือเกินเนี่ยมันรับงานใหญ่ไม่ได้เพราะว่ามีแค่ตัวของกูคนเดียวกูก็ต้องทำธุรกิจของกูสิกูจะได้รับงานใหญ่มากขึ้นกูก็ อย่าไปซีเรียสครับว่า คุณเป็นนายจ้างคุณไม่สามารถเปลี่ยนบทบาทของคุณได้อย่างถาวรตราบใดที่คุณยังต้องทำงานร่วมกับคนอื่นและมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเงินตรากับผู้อื่นครับ คุณจะตกอยู่ในสถานการณ์ใดบทบาทใดก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่ใต้ห่วงโซ่อาหารแบบตำแหน่งต่ำสุดที่เป็นลูกจ้างชาวบ้านนะยังไงยังไงครับคุณก็มีโอกาสที่จะเป็นนายจ้างและเป็นลูกจ้างในเวลาเดียวกันคุณอาจจะเป็นเจ้านายและลูกน้องในเวลาเดียวกันคุณอาจจะเป็นทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการในเวลาเดียวกันก็ยังเป็นไปได้ครับ นี่คือความยืดหยุ่นในสังคมทุนนิยมครับ สำหรับคนที่กำลังเข้าสู่ตลาดแรงงานในเร็วๆนี้และเห็นว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยมันมีช่องทางการทำเงินเยอะแยะไปหมดเลย ผมอยากจะบอกกับคุณครับว่า ใช่ครับทำอะไรคุณก็ทำได้ทั้งนั้นนั่นแหละครับ แต่คำว่า อิสระทางการเงินจากการเป็นนายจ้างตัวเองอย่างถาวรอะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่ามันไม่มีทางมีอยู่จริง แค่คุณซื้อหุ้น คุณซื้อคริปโต คุณขายคริปโต ยังไงยังไงก็มีการแลกเปลี่ยนกันเป็นทั้งลูกค้า เป็นทั้งผู้ค้า เป็นทั้งนู่นนี่นั่นกันอยู่ดีครับ บทบาทเหล่านี้ไม่สามารถที่จะหลุดออกไปจากเราได้ เว้นเสียแต่ว่าเราจะไม่ใช้เงินอีกต่อไป หรือว่าเราจะไม่ต้องแลกเปลี่ยนอะไรกับใครอีกต่อไป หรือว่าเราตายแล้วเท่านั้นนะครับ มองซะว่ามันเป็นความก้าวหน้าของอาชีพ หรือสิ่งที่เราทำก็พอ แล้วขยับไปเรื่อยๆครับจบแล้วครับสำหรับวิดีโอบล็อกในวันนี้ครับทัศนคติแล้วก็ความคิดเห็นของผมข้างต้นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องอย่างสมบูรณ์ ซึ่งไม่สามารถเอาอะไรมาหักล้างได้ ผมก็เป็นเหมือนกับพวกคุณทุกคนนั่นแหละครับ เรามีความเชื่อ เรามีสิ่งที่เราเชื่อ และถ้าเกิดว่าเราสามารถแสดงออกมาได้ไม่ว่าจะเห็นตามเขาหรือว่าเห็นต่างเขา โดยที่ไม่มีการเหยียด ไม่มีการสร้างความเกลียดชัง ไม่มีการดูหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ผมบอกเลยครับว่ามันจะเป็นสังคมแลกเปลี่ยนที่มีความน่าสนใจ และเป็นพหุความคิดมากๆเลยล่ะครับ เดี๋ยวผมจะดูคอมเมนต์นะครับ ถ้าคอมเมนต์มันออกมาแล้วเนี่ย มันเป็นอย่างที่ว่าจริง เราได้กลับมาทำประเด็นที่ดูร้อน หรือว่าลึกซึ้งกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ วันนี้เอาแบบผิวๆ หอมปากหอมคอกันไปก่อนนะครับ ผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับ สวัสดีครับ